สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่สปอยหนัง ผีดิบคลั่งบัลลังก์เดือด ภาคแยกอาชินแห่งแดนเหนือ เตรียมพร้อมที่จะเปิดเผยทุกความลับ และนำท่านกลับสู่เรื่องราวแห่งจุดกำเนิดผีดิบคลั่ง สามารถติดตามตัวเต็มแบบละเอียดได้ในแอปพลิเคชัน Netflix นะครับ ก่อนเข้าสู่โลกของผีดิบคลั่ง อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ เปิดฉากแรกมาจะได้พบกับเจ้าฟางน้อย มันกำลังเดินไปกินดอกไม้ประหลาดชนิดหนึ่งอยู่ หลังจากที่มันกินไปได้สักพัก มันก็เริ่มดิ้นทุรนทุราย และแล้วดวงตาของมันก็เปลี่ยนสี จากนั้นท่าทางของมันก็เปลี่ยนไป มันดุร้ายขึ้น แต่ทันใดนั้นเองก็มีเสือโคร่งตัวใหญ่ กระโจนเข้ามางับคอของเจ้าฟางทันที และหนังก็ตัดไปที่ฉากของเด็กน้อยคนหนึ่ง เธอนั้นกำลังจ้องมองภาพวาดของดอกไม้ประหลาดบนก้อนหินอยู่ และในช่วงเช้าของวันถัดมา ก็มีทหารสองนายเดินลาดตระเวนอยู่ที่บนเขา เขานั้นสังเกตเห็นมีกองศพกองหนึ่งอยู่ที่ในป่า จากนั้นพวกเขาสองคนก็รีบกลับไปแจ้งที่ค่าย รองแม่ทัพจึงรีบขี่ม้าออกจากเมืองเพื่อที่จะมาตรวจสอบที่กองศพนั้น เมื่อรองแม่ทัพมาถึงที่กองศพนั้น เขาก็ได้ตรวจสอบโดยละเอียด และได้พบว่านี่คือศพของพวกพาจอวี ตรงนี้จะขออธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าเผ่าพาจอวีนั้นไม่ค่อยจะถูกกับโซออนสักเท่าไหร่ และรองแม่ทัพนั้นก็เป็นทหารของเมืองโซออน รองแม่ทัพนั้นได้เห็นว่าคนของเผ่าพาจอวีนั้นมาตายบนแผ่นดินโซออน อาจจะเกิดเรื่องยุ่งขึ้นได้ และหนังก็ตัดมาในฉากของหัวหน้าเผ่าหนีเจินอีกกลุ่มหนึ่ง อธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนะครับ ทั้งเผ่านี้และเผ่าพาจอวี ก็เป็นเผ่าหนีเจินด้วยกันนะครับ แต่แยกเป็นสองกลุ่ม เขากำลังแล่เนื้อสัตว์และเครื่องในส่งให้กับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ ผู้หญิงคนนั้นก็พูดจาดูถูกหัวหน้าเผ่าคนนี้ พร้อมกับโยนเศษเนื้อชิ้นหนึ่งให้กับหัวหน้าเผ่า แต่หัวหน้าเผ่าก็ไม่ได้ถือสาอะไร พร้อมกับบอกกับทุกคนแถวนั้นว่า วันนี้เรามีเนื้อกินกันแล้ว ทุกคนต่างดีใจ เป็นเวลาเดียวกันกับที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าอาชิน กลับมาถึงบ้านพอดี เธอมานั่งเล่าให้พ่อของเธอฟังว่า เธอไปค้นพบศาลเจ้าร้างที่มีสมุนไพรในการคืนชีพให้กับคนตายได้ แต่พ่อของเธอก็ไม่ได้สนใจอะไร ทันใดนั้นเองก็มีทหารของโซออนมาที่หมู่บ้าน ผู้ชายคนนี้คือรองแม่ทัพที่ไปตรวจสอบสภาพของศพตอนต้นเรื่องนั่นเอง รองแม่ทัพนั้นได้บอกกับหัวหน้าเผ่าว่า เขาได้เจอกองศพเป็นจำนวนมากที่อยู่บนหุบเขา ศพนั้นเป็นของพวกพาจอวี ให้หัวหน้าเผ่านั้นไปปล่อยข่าวให้หน่อยว่า เสือเป็นคนฆ่าพวกพาจอวีตายหมดเลย และหนังก็ตัดมาในฉากที่รองแม่ทัพคนเมื่อสักครู่กำลังเดินเข้าไปหาแม่ทัพที่อยู่อีกที่หนึ่ง เมื่อเข้าไปถึงก็พบว่าแม่ทัพนั้นกำลังกินเหล้าอย่างสนุกสนาน ดูจากคำพูดแล้วแม่ทัพนั้นเหมือนจะเป็นคนในราชสำนักด้วย แม่ทัพนั้นได้บอกว่าพวกมันมาขโมยโสมในหุบเขาของข้า ตอนข้าไปล่าสัตว์ข้าก็เลยจัดการกับมัน รองแม่ทัพนั้นเมื่อได้ฟังก็ถึงกับอึ้ง เขานั้นได้รับคำสั่งให้ไปจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย และในขณะเดียวกันหัวหน้าเผ่านั้นได้สั่งกับอาชินซึ่งเป็นนางเอกของเราว่า ฝากดูแลครอบครัวทางนี้ด้วย เดี๋ยวข้าจะไปปล่อยข่าวที่ฝั่งพาจอวีหน่อย เมื่อพ่อของเธอจากไป นางเอกของเราก็ได้พบว่าแม่ของเธอซึ่งป่วยอยู่ก็มีอาการหนักเช่นกัน เธอจึงตัดสินใจที่จะกลับขึ้นไปบนเขา และในวันรุ่งขึ้น พ่อของนางเอกนั้นก็ไปถึงเผ่าพาจอวี เขานั้นได้ไปปล่อยข่าวลือ เล่าเรื่องเกี่ยวกับปีศาจเสือร้ายที่อยู่บนหุบเขา เขาบอกว่าเจ้าเสือร้ายนั้นได้กินนักรบเผ่าพาจอวีไปหลายคน เมื่อเขาเล่าไปถึงตอนนี้ก็มีผู้ชายคนหนึ่งมากระซิบที่ข้างหูของเขา และบอกว่าถ้าพูดจาไม่จริงนั้นมีโอกาสตายได้นะ และตัดมาอีกฉากในขณะที่พ่อของเธอนั้นกำลังปล่อยข่าวอยู่ นางเอกของเรานั้นก็ได้ไปเสาะหาดอกไม้ที่มีลักษณะเหมือนที่เขียนไว้บนผนัง และในวันรุ่งขึ้นรองแม่ทัพกับทหารนั้นก็มาที่หุบเขานี้อีกครั้ง เขาได้พาพรานล่าสัตว์มาเป็นจำนวนมาก เพื่อที่จะมาตามจับเสือ ตามข่าวลือที่รองแม่ทัพนั้นปล่อยออกไป ว่ามีเสือดุร้ายมาไล่กินคนบนภูเขาทำให้เขาต้องมาจัดการเอง ทันใดนั้นเองก็มีเสือปรากฏตัวขึ้นมาจริงๆ เจ้าเสือตัวนี้ได้เข้าขย่ำนายพรานตายไปหลายคน เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ เหล่าทหารก็ต้องไปไล่จับเสือด้วยตัวเอง ในเวลาเดียวกันนั้น นักรบเผ่าพาจอวีก็มาถึงที่นี่พอดี เขาเองก็ต้องการจะมาจับเสือร้ายเช่นกัน พวกเขานั้นมาที่นี่เพราะต้องการพิสูจน์ว่า พวกของตัวเองนั้นถูกฆาตกรรม หรือว่าถูกเสือฆ่ากันแน่ และในที่สุดเขาก็ได้เจอเสือและได้ต่อสู้กับมัน ด้วยความร่วมมือของทหารโซออนทำให้สามารถกำจัดเสือได้ในที่สุด เมื่อเสือตายนักรบเผ่าพาจอวีก็ได้ผ่าท้องและล้วงเข้าไปในท้องของเสือ พบว่าในท้องนั้นไม่มีเศษกระดูกของเพื่อนของเขาเลย แต่ที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นคือ เจ้าเสือตัวนี้มันตายมานานแล้ว และหนังก็ตัดกลับมาที่นางเอกของเราอาชิน ซึ่งเธอได้ดอกไม้มาแล้ว เธอกำลังจะกลับไปที่หมู่บ้าน เธอได้พบศพของนักรบพาจอวีคนหนึ่ง ซึ่งถูกธนูยิงตาย นอนกองอยู่ในป่า แต่เธอก็ไม่ได้สนใจ เพราะเธอรีบที่จะกลับหมู่บ้านของเธอ แต่ก่อนที่อาชินจะได้กลับถึงหมู่บ้าน หมู่บ้านของเธอนั้นก็ถูกจู่โจมโดยนักรบเผ่าพาจอวี ทหารของเผ่าพาจอวีนั้นได้เข้ามาในหมู่บ้านและฆ่าคนจนหมดไม่เว้นแม้แต่เด็กตัวเล็กๆ เมื่ออาชินกลับมาถึงหมู่บ้าน เธอก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อพบว่าหมู่บ้านของเธอนั้นถูกบุกจู่โจมและเผาทำลายจนหมด แต่ที่อาชินตกใจมากไปกว่านั้นคือ ทุกคนในหมู่บ้านรวมถึงญาติพี่น้องของเธอด้วย ได้ถูกฆ่าและนำศพไปแขวนไว้ที่กลางหมู่บ้าน ทำให้เธอเสียใจเป็นอย่างมาก จากนั้นเธอก็ทรุดตัวลงร้องไห้กับพื้นดิน และหนังก็ตัดมาในฉากที่อาชินออกเดินทางไปที่ค่ายทหารของโซออน เพื่อขอให้รองแม่ทัพคนนั้นช่วยแก้แค้นให้ โดยเธอบอกว่าเธอจะยอมทำทุกอย่างไม่ว่าอีก10 ปีหรือ 20 ปีก็ได้ ช่วยรับปากแก้แค้นให้เธอหน่อย เมื่อรองแม่ทัพได้ฟังดังนั้นก็บอกว่าให้เลี้ยงเด็กคนนี้เอาไว้ อาชินนั้นเธอต้องมาอาศัยอยู่ในค่ายทหารของโซออน และเธอต้องนอนในเล้าหมู ในแต่ละวันของอาชินนั้น เธอต้องทำงานหนักต่างๆ รวมถึงซักผ้าให้กับเหล่าทหารด้วย อาชินนั้นได้แอบไปฝึกธนูทุกครั้งที่มีโอกาส และในช่วงกลางคืน เธอนั้นต้องพายเรือไปที่ฝั่งของพาจอวี เพื่อจะไปแอบซุ่มและรายงานสถานการณ์ต่างๆของฝั่งพาจอวีมาให้แม่ทัพโซออนรู้ เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี อาชินก็โตเป็นผู้ใหญ่ เธอนั้นมีฝีมือการยิงธนูที่ร้ายกาจมาก เมื่อกลับเข้าค่าย เธอยังต้องทำงานหนักเหมือนเดิม แต่คืนนี้มีผู้ชายคนหนึ่งได้ลอบเข้ามาที่ห้องของเธอ อาชินนั้นต้องการจะฆ่าผู้ชายคนนี้ แต่ทหารคนนี้นั้นขู่เธอไว้ว่าการฆ่าทหารนั้นมีความผิด จะทำให้อาชินไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้อีก เธอจึงจำเป็นต้องยอมทหารคนนี้ไปก่อน และในรุ่งเช้ามาอาชินกำลังทำงานอยู่ จะได้เห็นว่าเธอนั้นมีรอยแผลถูกทำร้ายหลายจุด แต่เธอก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ เธอนั้นไปฝึกธนูที่ด้านนอกต่อ จากคำสั่งของแม่ทัพในคืนนี้ทำให้อาชินจะต้องเข้าไปในค่ายของพวกพาจอวี เพื่อสืบหาความลับบางอย่าง เมื่อเธอเข้าไปในค่ายได้ เธอก็ต้องตกใจและได้พบว่าพ่อของเธอนั้นยังไม่ตาย แต่สภาพของเขานั้นได้ถูกตัดแขนตัดขา รวมถึงถูกตราหน้าว่าเป็นคนทรยศพรรคพวก อาชินนั้นดีใจมากได้เข้าไปกอดพ่อของเธอพร้อมกับร้องไห้ แต่พ่อของเธอนั้นบอกกับอาชินว่าช่วยฆ่าพ่อที พ่อทรมานไม่ไหวแล้ว และในที่สุดอาชินนั้นได้ตัดสินใจที่จะช่วยพ่อของเธอให้พ้นจากความทรมาน จากนั้นเธอก็กลับมาจากฝั่งพาจอวี เป็นเวลาเดียวกันกับที่รองแม่ทัพนั้นออกไปทำธุระบางอย่าง อาชินนั้นเริ่มที่จะมีความคิดว่ารองแม่ทัพนั้นไม่ใช่คนดี เขาจึงเข้าไปค้นเอกสารในห้องของรองแม่ทัพ และทันใดนั้นเองเธอได้พบกับบันทึกที่บอกว่ารองแม่ทัพนั้นบอกกับเผ่าพาจอวีว่าเผ่าของเธอนั้นเป็นคนฆ่าพรรคพวกของพาจอวีทำให้พวกพาจอวีนั้นพากันมาล้างแค้นที่เผ่าของเธอ และหนังก็ตัดมาที่ฉากที่มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาหาอาชินที่ห้อง โดยอาชินนั้นได้ฆ่าผู้ชายคนนั้นตาย และได้ใช้ดอกไม้สีม่วงที่เธอเตรียมเอาไว้ เปลี่ยนให้ผู้ชายคนนี้นั้นกลายเป็นผีดิบ และแล้วก็ได้เวลาที่ผีดิบออกอาละวาด มันนั้นได้ไล่กัดทหารไปทั่ว สำหรับตอนนี้นั้นในค่ายทหารเริ่มที่จะมีเหตุการณ์วุ่นวายมากขึ้น โดยผีดิบนั้นมีหลายตัว มีผีดิบตัวหนึ่งได้บุกเข้าไปถึงห้องของรองแม่ทัพ รองแม่ทัพนั้นได้ต่อสู้และได้ใช้ไฟเผามันจนตาย จากนั้นเขาก็ได้วิ่งออกมาที่ด้านนอก เขาได้พบว่ามีผีดิบเป็นจำนวนมาก และเหตุการณ์ข้างนอกช่างชุลมุนมาก จากนั้นเขาก็วิ่งไปที่หน้าประตูเมือง แต่ก่อนที่จะถึงหน้าประตูเมืองก็ถูกผีดิบอีกตัวหนึ่งเข้าจู่โจม แต่เขาก็สามารถกำจัดมันและวิ่งหนีออกมาได้ เมื่อมาถึงที่ด้านหน้า เขาและทหารก็ช่วยกันยกไม้กั้นออก ทันใดนั้นเองก็มีธนูปริศนายิงเข้าไปที่ต้นคอของทหารที่กำลังเปิดประตูจนตาย รองแม่ทัพนั้นตกใจมาก แต่เขายังไม่ได้พูดอะไร เขาก็ได้ถูกลูกธนูยิงเสียบที่หัวจนตาย และหนังก็ตัดมาที่ฉากของนางเอก ซึ่งเธอกำลังยืนมองเหตุการณ์ความวุ่นวายทั้งหมดอยู่ด้านบนของหลังคา จากเหตุการณ์ความวุ่นวายที่อยู่ด้านล่าง ถ้าทหารคนไหนที่สามารถจัดการกับผีดิบได้ เธอจะใช้ธนูยิงทหารพวกนั้นจนตาย และหลังจากนั้นก็มีทหารคนหนึ่งที่พยายามจะปีนหลังคาขึ้นมาตรงที่นางเอกยืนอยู่ เขานั้นได้บอกกับนางเอกว่า อาชิน เจ้าช่วยข้าด้วย อาชินนั้นได้หันไปมอง พร้อมกับง้างธนูยิงเข้าไปที่มือของผู้ชายคนนั้น ทำให้เลือดของผู้ชายคนนี้ไหลลงพื้น เมื่อเลือดไหลลงพื้น ฝูงผีดิบซึ่งได้กลิ่นเลือดก็วิ่งเข้ามาลุมกินผู้ชายคนนี้ จากนั้นอาชินก็ได้ราดน้ำมันลงไปที่ฝูงผีดิบ และยิงธนูไฟซ้ำไปอีกครั้ง ทำให้ฝูงผีดิบที่อยู่ที่นั่นนั้นไหม้จนหมด และเหตุการณ์ก็ตัดเข้ามาในช่วงเช้า อาชินนั้นได้ไปเปิดประตูที่บ้านหลังหนึ่ง และในฉากจะได้เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งกำลังห้อยหัวอยู่ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ผู้ชายคนนี้คือทหารที่เข้าไปหาอาชินในห้อง เขานั้นได้ขู่และย่ำยีรวมถึงได้ทำร้ายเธอด้วย และในฉากต่อมาจะได้เห็นอาชินลากถุงอะไรสักอย่าง ซึ่งเธอเดินทางกลับมาที่หมู่บ้านของเธออีกครั้ง และในฉากนี้จะเป็นเหตุการณ์ในห้วงความคิดของเธอในสมัยตอนเด็ก และเธอได้เปิดประตูเข้ามาที่บ้านหลังหนึ่ง ปรากฏว่าในบ้านหลังนั้นมีฝูงผีดิบเป็นจำนวนมาก ฝูงผีดิบเหล่านี้นั้นได้ถูกล่ามโซ่เอาไว้ ผีดิบทั้งหมดนี้คือครอบครัวของอาชินที่ตายในตอนเด็ก เธอนั้นได้ทำให้ทั้งหมดนั้นกลายเป็นผีดิบและล่ามพวกเขาไว้ที่นี่ และเราก็ได้รู้ว่าถุงที่อาชินลากมาคือผู้ชายคนนี้นั่นเอง เขาคือทหารที่ย่ำยีเธอ เขานั้นต้องถูกสังเวยเป็นอาหารของเหล่าผีดิบ จากนั้นอาชินก็เดินออกจากบ้านหลังนั้นไป พร้อมกับพูดกับตัวเองว่า เมื่อข้าจัดการทุกอย่างหมดสิ้น ข้าจะกลับมาอยู่กับพวกท่าน และหนังก็ตัดไปในฉากของเมืองหนึ่ง ซึ่งเป็นฉากที่มีคณะทูตเดินทางเข้ามาภายในเมือง ซึ่งในคณะทูตนั้นจะมีหมออยู่คนหนึ่ง ซึ่งอาชินนั้นได้เข้าไปขอพบกับหมอคนนั้น เธอนั้นได้บอกกับหมอว่า เธอนั้นมีสมุนไพรที่สามารถคืนชีพคนตายได้ สำหรับหมอคนนี้จะเป็นหมอที่อยู่ในเหตุการณ์ต้นเรื่องของซีรีส์ Kingdom ภาคแรกนะครับ ซึ่งดูแล้วทุกอย่างนั้นจะเป็นแผนทำลายโซออนที่อาชินเป็นคนวางเอาไว้ และในฉากสุดท้ายของเรื่องจะเป็นฉากของอาชินที่ไปยืนขวางหน้าขบวนม้าของหัวหน้าเผ่าพาจอวี จากนั้นเธอก็ได้ง้างธนูเข้าใส่หัวหน้าเผ่า และหนังก็ได้ตัดจบไป และแล้วสปอยหนังผีดิบคลั่งบัลลังก์เดือด ตอนอาชินแห่งแดนเหนือก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะดูตัวเต็มแบบละเอียด แนะนำให้ดูได้ในแอปพลิเคชัน Netflix นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะดูต่อ แนะนำให้ไปดูได้ในผีดิบคลั่งบัลลังก์เดือด ทั้งซีซั่น1และซีซั่น2นะครับ ในแอปพลิเคชัน Netflix เช่นกันครับ หรือท่านใดที่ชอบแบบสปอย อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยครับ ขอบคุณครับ